รวมมิตรกะทิสดเจ้าเก่า 20 บาท อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์
ของหวาน
บ้านมาขายกูแล้วอยากไก่ลงมากินก่อน
กินเขาก็ได้ค่ะ
ตอนนี้กินของง่ายเพราะครับ
กินของหวาน
อ้าวสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่อำเภอรัตนบุรีนะครับมาเห็นเพิ่นขายขนมหวานเป็นตาแสบแห้งครับอ้าวสวัสดีครับคุณพี่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อันขายมานานแล้วบ่ครับเนี่ย
ขายมาหลายปีแล้วค่ะ
ประมาณจักปีครับ
5-6 ปีได้แล้วมั้ง
5-6 ปีบ่ครับ
จ้ะ
นี่บ่ครับอยู่ตรงข้ามชมรมอสมนี่บ่ชมรมอสมรัตนบุรีนี่บ่ครับ
จ้า
ขายถ้วยละจักบาทไหมค่ะ
ถ้วยละ20ค่ะ
ถ้วยละ20 บาทบ่ครับ20 บาทได้จักอย่างครับ
อุ้ยได้หมดสุอย่างเลยค่ะ
ผมแล้วแต่สิเอาเลยบ่
แม่น
เอาเลยเด้อผมสิลองสั่งมานะเอาของผมหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างแล้วก็สองอย่าง
ลูกชีส
แล้วก็อันนี้
ของแข็ง
กะดำๆนั่น
เฉาก๊วย
ดำๆแล้วก็ตัวนั้นอีหยังครับนั่น
จ้ะ อันนี้ฟักทองเชื่อม
อันนั้นละเอาซ้ำนั่นละตามที่ผมสั่งนี่ละ
จ้ะ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับบานี่เดี๋ยวผมสิมาลองซิมให้คุณผู้ชมเบิ่งเด้อคุณพี่มันก็กำลังทำการตักให้อยู่นะครับ ขายทุกวันเลยบ่ครับเนี่ย
ยกเว้นมือตลาดนัดค่ะเพราะว่าหมองนี้มันเป็นมือ
อ๋อ มือตลาดนัดสิบ่ขายบ่
บ่ได้ขายเพราะว่ามันหมองนี้มันหมอง
โอ้ เขาสิมาตั้งวันครับ
แม่นหมองเพิ่นแหม
ขายจากโมงฮอดจากโมงครับ
ประมาณบ่าย 2นะคะ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่จากโมง
เริ่มตั้งแต่9 โมงค่ะ
9 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2บ่ครับ
บ่าย 2จ้ะ
บ่าย 2มันก็หมดพอดีบ่ครับ
ค่ะ
โอ้นี่แหละครับของคุณพี่เพิ่นมันก็แสบแห้งนะครับ พี่น้องครับ อยู่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ พี่น้องคนชมรมอสมอำเภอรัตนบุรีนี่แหละเพิ่นขายอยู่นี่ล่ะ
สม
อยู่ทางออกอยู่แถวๆตลาดนัดนี่แหละครับ พี่น้องซ้ายมือเฮานี่วัดบ่ครับเนี่ย
วัดค่ะ
วัดนี่ยังครับเนี่ย
วัดกลางค่ะ
อ๋อวัดกลางรัตนบุรีบ่ครับ
จ้า
อ้าวมาแล้วพี่น้องครับบานนี่เดี๋ยวสิมาลองซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับบานนี่นี่แหละครับ พี่น้องครับอ้าวมาแล้วถ้วยละ20 บาทนะครับได้บักอย่างหลายเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อขนมหวานอำเภอรัตนบุรีบานนี่เอาละครับพี่น้องครับบานนี่ก็สิมาลองซิมขนมหวานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อครับ พี่น้องมาจากศรีสะเกษพุ่นละครับ พี่น้องครับ มาจากศรีสะเกษบังเอิญสิไปพูดทั้งท่าตูมนะครับ มาเห็นร้านขนมหวานเลยแวะก่อนพี่น้อง
จ้า
โอ้หวานครับพี่น้องหวานพอดีเลยครับ
เอาถือไปอย่างหนึ่ง
โอ้
อันยังว่าเป็นว่าอันวงดนตรีอันนี้หลายแบบนี้นะ วิน บางคนมันนอนบ่ได้ไอ้นี่บ่ยามันสิเศร้าลิ้นแค่มันเสียนี่
อืม อืม
มือสลืมพ้นน่ะมันแหงเอ้
อ
ยื
ม
วันนี้ก็ยังมาตะลุ่มเราโอ้ยตัวละยาเด้เราค่ะ
โอ้แซ่บครับพี่น้องครับ อืม
เนี่ยมันคือยาเด้เนี่ยเอาตัวยางมาให้เขาบึง
อืม อืม
หายคู่มือเลยบ่บาด
สรุปว่า ยอดเยี่ยมครับพี่น้องครับ ผู้ใดสิมากินกับมาพิกัดที่ผมบอกนะครับอยู่ตรงข้ามกับชมรมอสมอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องครับเอา ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
เคยบอกเคยเห็นเลย